สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยสี่นอยนะคะ กับฮานอยเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแข็งๆนะจ๊ะ คลิปนี้ก็เป็นเพียงสูตรคำนวณตัวเลขเท่านั้นนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิดนะคะ ชมเพื่อเป็นแนวทาง ชมเพื่อความบันเทิงจ้า ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางในงวดวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เราก็มาสรุปแนวทางวันที่ สามสิบ กันก่อนนะคะ ว่าแนวทางมาตัวไหนบ้างนะคะ เอสยัง ไม่ได้เขียนเลยลืม มาดูที่รอบเฉพาะกิจนะคะ มาสรุปรอบเฉพาะกิจกันก่อนเนาะตั้งแต่น้อยแรกเลยนะคะ เฉพาะกิจนะคะมาแปด เก้า ศูนย์นะคะกับสาม หกตัวเด่นเราไม่มีนะคะ ก็หลุดไปนะคะสำหรับตัวเด่นนะคะ มาดูรอบปกตินะคะเอ้ยรอบพิเศษจ้าขอโทษขออภัยนะคะแปด ศูนย์ เจ็ด กับศูนย์ หนึ่งนะคะ อ่าเจ็ดเรามีนะคะ เจ็ดเรามานะคะ สายวิ่งสายรูดเท่านั้นนะคะที่จะถึงเส้นชัยนะคะ มาศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ตัวกลับตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะสำหรับสายวิ่งสายรูดก็ยินดีด้วยนะคะ ก็มาต่อด้วยรอบปกตินะคะรอบปกติแปด เก้า แปด หกนะคะ เก้า แปด หกกับ แปด สี่ แปดเด้งๆนะคะ ของเราเจ็ดก็ไม่มานะคะหลุดไปนะคะ ก็มาต่อด้วยรอบ วี ไอ พี กันเลยนะคะสาม สี่ เจ็ดนะคะสาม สี่ เจ็ดอ่ามีเจ็ดอีกแล้ว แล้วก็เจ็ด ห้านะคะอ่า มาแบบเด้งๆนะคะรอบ วี ไอ พี เนาะรอบ วี ไอ พี มาแบบเด้งๆเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะมาตัวเน้นตัวเจาะตัวอัดเจ็ดห้าตรงๆนะคะสำหรับสี่เจ็ด สี่เจ็ดตัวที่ไม่ได้เน้นนะคะถ้าใครวิ่งรูด เจ็ด ไม่ต้อง ไม่ต้องลังเลนะคะกลับโดยอัตโนมัตินะคะเด้งๆทีเดียวเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับรอบ วี ไอ พี เนาะ เม็ดเดียวนะคะวันนี้ก็มาพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี เด้งๆนะคะก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับทุกท่านที่โชคดีนะคะ ตัวเด่นเรามาเต็มๆนะคะในงวดวันที่สามสิบ แต่มาดูชุดวินกันต่อนะคะชุดวินเราก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะ ชุดวินไม่ยอมน้อยหน้าทุกวันนะคะชุดวินจะปังทุกวันนะคะ บางทีตัวเด่นไม่มาแต่ชุดวินมาทุกวันจริงๆนะคะวันละสองคู่สามคู่สี่คู่นะคะ มาดูชุดวินนะคะสองเรามาไหมวันนี้สองเรานะคะไม่มานะจ๊ะหลุดกระจายนะคะสองไม่มาเลยสักเม็ดเดียวแม้แต่ตัววิ่งตัวรูดก็ไม่มานะคะ สามมาไหมสามมานะคะ มารอบเฉพาะกิจสามหกมีหกไหมหกก็มีอ่าสามหก คู่หนึ่งแล้วนะคะ มาดูที่สี่นะคะสี่มาไหมสี่มารอบ วี ไอ พี แล้วก็ปกตินะคะ แปดสี่เราไม่มีแปดเรามีสี่ แปดสี่ไม่ได้นะคะ แต่สี่เจ็ดเรามานะคะตรงๆเลยนะคะเรียงไปอย่างนี้เลยนะคะสามหกสี่เจ็ด ห้าเรามาไหมวันนี้ห้าเรามานะคะเจ็ดห้ามาตัวกลับนะคะห้าเจ็ดนะคะ คู่นี้เนาะ นี่ แล้วก็สามหกนะคะนี่นะคะ แล้วก็สี่เจ็ดคู่นี้นะคะ ส่วนห้าเจ็ดเจ็ดห้าเนาะเจ็ดห้าคู่นี้นะคะ ก็ วี ไอ พี สามตัวด้วยนะคะ มีสามมีสี่มีเจ็ดมาตัวตรงๆเลยนะคะ สามสี่เจ็ดนะคะสองตัวก็สี่เจ็ดแล้วก็เจ็ดห้านะคะ แล้วก็สามหกนะคะ อันนี้คือชุดวินนะคะที่เข้าวันนี้นะคะ แนวทางมีแค่นี้นะคะเข้า สามสี่เจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดห้าสามหก ส่วนศูนย์เจ็ดเราไม่มีศูนย์ก็เลยไม่เข้านะคะเข้าสามคู่แล้วก็สี่คู่กับสามตัวนะคะ ก็เด้งๆเลยนะคะก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีนะคะในงวดวันที่สามสิบเดือนแปดปีหกสี่นะคะ ลาวเราก็ไม่ยอมน้อยหน้านะคะสูตรวัดใจลาวพัฒนานะคะ ว่าเรา ลงให้แค่สูตรวัดใจนะคะไม่ได้ลงเม็ดเดียวให้เนาะนี่นะคะ เข้าทั้ง ชุดสี่ตัวนะคะแล้วก็ชุดหกตัวนะคะห้าตัวก็เข้านะคะ เอาห้าตัวไม่เข้าเนาะหนึ่งเจ็ดไม่ได้เจาะหนึ่งเจ็ดนะคะ ถ้ารูด ถ้ารูดเจ็ดก็จะเข้าเจ็ดสองกับหนึ่งเจ็ดนะคะ ถ้ารูดเก้าก็จะเข้าเก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งคู่เดียวเนาะนี่เจาะ เจ็ดสองนะคะก็ยินดีกับลาวพัฒนานะคะสำหรับท่านไหนที่โชคดีเนาะก็ได้ทั้ง เจ็ดสองล่าง แล้วก็เก้าหนึ่งล่างนะคะทางสปปลาวนะคะเก้าหนึ่งตรงๆเลยนะคะ แล้วก็เจ็ดสองทางบ้านเรานะคะทาง ทางไทยเราเนาะเจ็ดสองล่างตรงๆเหมือนกันนะคะเจ็ดสองก็เก้าหนึ่งตัวเน้นๆ ตัวอัดตัวเจาะให้เน้นๆเลยนะคะ มาเต็มๆนะคะก็ยินดีด้วยเนาะ ก็อาจจะโชคดีไปหลายท่านอยู่นะคะบางท่านก็อาจจะพลาดไปนะคะสูตรวัดใจนี้ มีสิทธิ์เข้าหลายคู่นะคะให้สองตัวเด่น ก็เม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวถ้าให้ก็จะให้รูดเจ็ดนะคะ ถ้าเม็ดเดียวถ้าจะให้ก็จะให้รูดเจ็ด แต่ไม่ได้ลงให้นะคะ ก็ให้วัดใจไปเลยใครชอบเจ็ดก็รูดเจ็ดใครชอบเก้าก็รูดเก้านะคะ ก็มาต่อฮานอยเรานะคะฮานอยเราก็ไม่น้อยหน้าเนาะฮานอยก็ไม่น้อยหน้าลาวก็ไม่น้อยหน้านะคะวันนี้เจ็ดมาแบบเด้งๆเจ็ดตั้งแต่นอยถึงลาวนะคะวันที่สามสิบเนาะก็ยินดีด้วยนะคะ สำหรับท่านไหนที่ยังพลาดไปนะคะก็รอลุ้นวันที่สามสิบเอ็ดนะคะก็ขอให้มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนนะจ๊ะ ไปตามลุ้นต่อในงวดวันที่สามสิบเอ็ดกันเลยนะคะ สามสิบเอ็ดเดือนแปดนะคะปีหกสี่นะคะ กับฮานอย สามนอยนะคะอ่า เม็ดเดียวนะคะเม็ดเดียวแข็งแข็ง เน้นวิ่งเน้นรูดนะคะ เม็ดเดียวแข็งแข็งก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะ เน้นเน้นสองตัวบนล่างนะคะ สำหรับสามตัวก็สามารถจับชุดวินได้เลยเพราะว่าจะลงชุดวินให้ เหมือนเดิม ตัวเดียวก็เน้นวิ่งเน้นรูด อันนี้ก็คือสูตร เลขสูตรนะคะก็จะวางให้เป็นชุดวินนะจ๊ะ เผื่อท่านไหนจะไปจับวินนะคะจับวิน จับวินมีสิทธิ์เข้าหลายคู่หลายนอยเลยนะคะสำหรับชุดชุดวินนะคะ ชุดวินวันนี้นะคะก็ มีเก้ามี ศูนย์มีหนึ่งมีสอง มีห้ามีหกนะคะอ่าหกตัวนะคะ สำหรับเม็ดเดียวตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวเม็ดเดียวนะคะ วิ่งรูดที่ศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองศูนย์สามนะคะศูนย์สี่ ศูนย์ห้านะคะศูนย์หก ศูนย์เจ็ดนะคะศูนย์แปด ศูนย์เก้านะคะนี่คือการรูดนะจ๊ะ นี่คือการรูดจ้า ตัวที่ชอบนะคะตัวที่เน้นที่ชอบนะคะก็จะมี ศูนย์เก้า เก้าศูนย์นะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์สี่ ศูนย์หกนะคะ ก็ ศูนย์ห้านะคะ สำหรับชุดวินก็จับวินได้เลยนะคะสามารถจับวินเองได้เลยนะคะสามตัวสองตัวสองตัวนี่มาบ่อยมาทุกวัน วันละหลายหลายคู่นะคะหลายนอยนะคะ ก็สำหรับตัวเดียวเม็ดเดียวก็วิ่งรูดฟันได้ทุกนอยนะจ๊ะถ้าชอบก็ตามนะคะถ้าไม่ชอบเราก็ผ่านได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบนะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติด เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้าสวัสดีค่ะ